จังเลย ไม่ไหวอยู่แล้ว โอ้แต่ระเบิดก็แรงเนาะ อ้าวรอบนี้ตึงเฉย แล้วปัญหาลมเป็นอะไรเนี่ย เราจะตียังไงวะ โอ้ยโอ้ยถ้าอยู่ด้านบนน่าจะโดนนะนั่นน่ะ เล่นตัวบนก่อนนะ โอ้98 ดอเพจ v16 เมียหลงแตกแน่ๆนะ ห้ามกดไอเทมนะเพื่อน เดี๋ยวติด skill อะไรอ่ะ อ๋อลดความเร็วไม่เป็นไร แต่แนะนำอ่ะห้ามกดไอเทมเยอะนะครับ เพราะว่าเสียความเร็วอยู่ เดี๋ยวนะ คืออะไรวะ อาจารย์น้องไนท์จะไม่ทนอ่ะ What เดี๋ยวนะ ก็มาดิครับ เอาไปล้อเล่นเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยมีรถเลทไหม ตามมาหรือเปล่านะ อุ๊ยอุ๊ยตีเจ็บเกิน โหแล้วลดความเร็วด้วย ไอ้ยา แล้วจะตีแรงซะด้วย ไอ้ยา อย่างน้อยมันก็ไม่พาเราอ่ะ อย่างน้อยมันไม่พาเราก็ดีแล้ว โอ้ยโชคดีนะนั่นน่ะ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ตีเราแหละ แต่ถ้ามันไม่กดกระทิงนะครับ แตกนะ ยังไงดี กดแล้วนะ กดกระทิงด้วยไม่เป็นไร สองอย่างนี้ก็น่าจะเท่าไหร่วะ 1,400 1,500 น่าจะได้ 2-3 เทิร์นอยู่นะ เพื่อเราเล่นหม้อใช่ไหม เพื่อเล่นกระทิงก่อนนะ คือถ้าเราเล่นไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะ เราจะเสียเปรียบนะ ตีไปครับ ค่อยๆนวดไป เดี๋ยวมันก็กดไอ้คีรอฟแหละ โอ้ยปัญหาละ แล้วเป็นกระทิงซะด้วยไง เป็นกระทิงซะด้วยไง เอ้ย เอาไงดีวะ เดี๋ยวถ้าได้สีฟ้านะเคาะมาเลยนะครับไอตัวเนี่ยปืนนะ ถ้าเป็นสีฟ้านะเดี๋ยวจะวางทิ้งระเบิดไว้ให้อ่ะ เฮ้ยโดนแตงโมก่อนนะ ไม่สีฟ้าด้วย ถ้าเป็นสีเขียวก็ดีนะ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมแค่มีสาวๆหนึ่งคนมาอวยพรผมนะครับผมก็ดีใจแทบตายแล้วนะ เดี๋ยวมันกดกระทิงไหมอ่ะแล้วมันโดน skill อะไรอ่ะโดนเผาด้วยเหรอเข้าด้วยเหรอ เฮ้ยเผาเข้าด้วยเหรอ ครับสวัสดีครับคุณนพพล เดี๋ยวมันเข้าด้วยเหรอวะ สองแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยลงมานะโอ้ยไม่โดนว่ะ โอเคครับตามมัน เสียเทิร์นเยอะอยู่นะ มันต้องมาลดเลนอะ จริง ว่าละไม่เป็นไร เราต้องออกจากตรงนี้แล้วนะ เอายังไงวะเล่นยากจัง เรียบร้อยแตกซะด้วยนั่นแหละไอ้เชี่ยดอกไม้พิษ โอเคสวยอยู่ โดนตัวเองด้วยนะครับ แย่อยู่นะดอกไม้พิษน่ะ เรียบร้อยครับติดค้าง เดี๋ยวผมขอดูรีเพลย์แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เราเห็นเผามันเข้าอยู่นะ ได้ความรู้ใหม่นะครับ ดูตัวเองด้วยครับ สมควร แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ ไม่เป็นไรเพื่อนมันก็โดนแหละ เล่นยากอ่ะเจอปืนคู่แบบนี้นะครับ ไม่ไหววะ เฮ้ยเพื่อนรีบกดไปไหนอ่ะมันพาไม่ได้ เมื่อกี้นะครับตอนที่เพื่อนเราติด skill ของเผามันโดน damage อยู่ใช่ไหม เติมครับเติม ใช่ครับจริง เอาไงดีวะ ตูต้องหนีอีกแล้วใช่ไหม เอาไงดีวะ ไอ้นี่ก็กำจัดยากซะเหลือเกิน ไม่ได้ครับไม่ได้ครับตั้งแต่ปรับมาไม่ได้ครับ อ้าวแตกนะโอเค ก็ถือว่ายังแตกอยู่ เอาไงดีวะเลือดจะหมดหลอดแล้วเนี่ย ขอเตือนเบิ้ลหน่อยดิ ขอเตือนเบิ้ลหน่อยดิ ขอเตือนเบิ้ลหน่อยดิขอเตือนเบิ้ลหน่อยดิ โอ้โหไม่ได้ด้วย โอ้โหแล้วกดลดเลทด้วยนะ เฮ้ยแทนที่จะได้ให้เธอเราอะ โอ้ขี้แมวจัดว่ะ เอาอีกแล้วอ้าย โอ้โหสวยสิ มา เดี๋ยวไล่กัน แรงชิบหายระเบิด โอ้ยไม่ถึง ทำไมไม่ถึง โอ้ย เดินไปหน้าหน่อยดิ เดินไปหน้าหน่อยดิเดินไปหน้าหน่อยดิ เฮ้ยทำไมไม่ถึง เฮ้ย ทำไมไม่ถึง ไอ้มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ ตาเราแน่ๆนะ ออกสิครับรออะไร <laughs> แห้งแห้งรอบหน้าแห้ง รอบหน้าแห้งแน่ ว่ารอบหน้าแห้งแน่ ไม่รู้ผมรู้เขาอะแห้งแน่ๆ เอ้า ตายได้ไงวะ เดี๋ยว ตายได้ไง ลบเกมทิ้งครับลบเกมทิ้ง <laughs> ระเบิดอะไรระเบิดไปแล้วไม่มี แล้วระเบิดตัว